ไอ้เหี้ย โปกระโดดมาโดดขึ้นหน้าต่างมาโยนยิงตายตอนนี้มีตัวหนึ่งอยู่ข้างหน้าเรานะครับ ล้มล้มล้มไหม เรียบร้อย คัมมอน ซ้ำเหี้ยยิงไม่โดนอีกก็สไนถ้าไม่มี scope นี่ก็ยิงไม่โดนนะ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ทั้งที่ scope ติดตัวมันก็มีแต่ยิงไม่แม่นเลยนะ หรือผมกากเองวะโอเค น่าจะมีอีกตัวนะครับเห็นมันล้มแถวนี้มีไหมเช็คก่อน ตรงบ้านหลังนี้มีหนึ่งคนนะครับเห็นเสียงตีนอยู่ได้ยินเสียงตีน อยู่ข้างบนนี้ครับผมเดินมามันน่า จะได้ยินละ เอาเรียก เอาดิโอเคเรียบร้อยเกือบตายชิบหาย โอเคที่ผมกดมาทีม2นะครับมันก็เลยมีแค่2คน แต่ผมมาคนเดียวไงทีม2ลงคนเดียวเฟียวบอดี้ ตอนนี้ผมก็ได้เดินทางมาแสนไกลเพื่อที่จะขึ้นภูเขาไปดักยิงคนมันขึ้นยากอีกเนาะ เหี้ยเอ้ยขึ้นยากยิบหาย โอเคโอเคเราไปบ้านหลังนี้ก็ได้มา ง่ายดิ แคมป์บ้านหลังนี้แหละ คือผมเข้าวงมาแล้ววงมันบีบไปไกลแล้วเว้ย เยี่ยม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  หาปืนนะไม่มีอะไรเลยน่าจะมีคนค้นไปแล้วนะครับมี airdrop อยู่ใกล้ด้วย airdrop ไหม ไปเอา airdrop มันต้องมีคนซุ่มอยู่แน่เลยวะ โอเคค่อยไปครับ นั่นไงไอ้เหี้ยยิงมาจากข้างหลังอีก ชิบหายไปเอา airdrop กูล้มแน่เลย บนปลายภูเขาเนี่ย มีคนตายบนภูเขาอีก โอเคเราแคมป์เอาก็ได้
One eternity later.
ตอนนี้ผมได้แคมป์มาเป็นเวลาหลายล้านปีแล้วนะครับยังไม่มีใครเดินผ่านผมมาสักคนเลย นั่งจนตูดหักแล้วบ้างเนี่ย ฮะรอต่อไปครับไม่รู้ รอต่อไปวงจะบีบมาหรือยังอีกนิดเดียวเสียงตีนฮะเนี่ยอ้าว กี้มันขึ้นมาได้ไงวะ ไอ้เหี้ย โปกระโดดมาโดดขึ้นหน้าต่างมาโยนยิงตายไอ้ โปโก้ชิบหายเลยอ่ะเราไปดูตรงที่มันกระโดดขึ้นมาว่ามันมีอะไรเหยียบขึ้นมาหรือเปล่า ไงไอ้เหี้ยโล่งโจ้งเลยที่โปกระโดดนะเนี่ย ไอ้เหี้ยพลาดชิบหายเลยโอ้สงสารปะโปอย่างนี้ในสังคมแบบนี้ข้างบนหน้าเรามี ขึ้นไปผมโดนสอยแน่เลยวะ ตอนนี้วงบีบเข้ามาใกล้เราแล้วนะครับ ค่อยซุ่มไป ผมดันดีไหม ข้างๆเรามาโอเคผมขอดันขึ้นไปแล้วกัน ค่อยๆไต่ขอบวงไปนะครับถ้าใกล้จะจบเกมผมแนะนำเลยนะ เราไต่ขอบวงจะดีสุดถ้าเดินไปกลางๆผมว่าไอ้คนที่มันอยู่ขอบวงมันจะเห็นเว้ย อันนี้เป็นเทคนิคที่ผม เล่นมาแล้วผมประสบการณ์ผมเอง คนอื่นเขาเล่นยังไงผมไม่รู้ ข้างบนนี่ฮะได้ยินเสียง กินน้ำเสร็จเดี๋ยวค่อยขึ้นไป ยาผมยังไม่เต็มเลยปั๊มยาก่อน เลือดผมยังไม่เต็มเลย เราค่อยๆย่องนะครับถ้าเราไม่ย่องมันจะยินเสียงตีน นี่ จังหวะดีก่อนค่อยยิง ยิงตอนนี้มันรู้ตัว จังหวะเนี้ย เรียบร้อย เหลือกี่ตัวละ เหลือ4ตัวสุดท้าย ตอนนี้ต้องรอให้วงบีบอีกรอบนะครับเพราะวงเหลือน้อยมากแล้ว4คนสุดท้าย แชมป์ต้องเป็นของเรา โอเคแกจะบีบแล้วครับ18วิ เฮ้ยตัวนึงเฮ้ย ชุดพังเลยเอาไป1 2ยอดเดียว เฮ้ย ผมเปิดตำแหน่งนะครับสวยละถ้ามีคนเห็นตอนนี้ผมดับแน่ มีที่กำบังแค่หินนะครับ โอเคต้องเก็บตัวนี้ก่อนถ้าเจ็บได้ก็ยังได้1ตัวแล้วก็ตายก็ได้ไม่เป็นไร ชุดพรางนะ ข้างหน้าฮะ น่าจะนอนอยู่ ผมไปเลยไหมวะแก๊สจะบีบเอาชิบหายแล้ว มาจากข้างหน้าสไนด้วยนะ ไปละ ตายทั้งวัน มันต้องขออันดับดีๆที ขอไม่ที่สี่ มันยิงมาจากตรงนู้นนะครับวงบีบมาทางผมนะครับถ้าเราอยู่จุดนี้ผมว่าน่าจะได้เปรียบอยู่ โอเคปั๊มยาอยู่นอกหมอกไม่เป็นไรปั๊มยาให้มันเสร็จ เฮ้ย ตอนนี้เหลือ2คนละ2คนสุดท้าย2คนสุดท้าย2คนสุดท้าย อ้าว ที่หนึ่งเฉยเลยไอ้จะตายหมอกแน่เลยคนนั้นแหละ โอเค โอ้แรงขึ้นแรงขึ้นปุ่ม สุดยอดแพลทินัมโอเค สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอพอเพียงเท่านี้แหละนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับผมบ๊ายบายครับ